こんにちはครับเพื่อนๆผมจางเองนะฮะอยู่ใน map ของ Anime Fighter Simulator กันนั่นเองนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับเป็นคลิปรีวิว ID ตัวเองนะครับที่จากแต่ก่อนที่เพื่อนๆน่าจะเห็นว่า ID หลักผมเนี่ยเป็น ID ตัวของบอมบอม MM ก็คือตัวสีฟ้า แต่ ID นี้เป็น ID ซีรีส์ใช่ไหมครับเพื่อนๆน่าจะจำกันได้ใช่ไหมฮะแต่สำหรับ ID นี้นะครับ ID นี้ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ที่ดูอยู่นี้มันเป็น ID หลักผมแล้วครับใช่ครับฟังไม่ผิดครับมันเป็น ID หลักผมแล้วครับซึ่งผมมีแผนการนะครับที่จะทำซีรีส์ใหม่อยู่นะกากไปเทพนะก็คือ เป็นซีซั่น2เลยก็ว่าได้นะครับก็อยากใครอยากให้ทำแล้วก็ใครที่อยากดูเนาะก็มันเป็นคลิปลงตามสัปดาห์นี่แหละเพราะว่าไม่มีคลิปอะไรลงด้วยนะครับใครอยากให้ทำนะครับกากไปเทพซีซั่น2นะครับคงเดิมเหมือนเดิมเลยแต่จะเป็นตัวใหม่แทนนะครับก็คอมเมนต์ให้หน่อยนะครับว่าอยากดูกันหรือเปล่าแล้วก็อยากให้ทำกันหรือเปล่านะครับบอกเลยว่าความสนุกยังเหมือนเดิมแน่นอนนะครับเอาล่ะนะครับก็สำหรับคลิปในวันนี้ครับตามที่บอกนะครับเดี๋ยวจะมารีวิว ID ตัวเองจากแค่ ID ซีรีส์นะครับของเราก็กลายมาเป็น ID หลักของเราแล้วนะครับซึ่งตอนนี้นะฮะ ID ผมเนี่ยเล่นไปประมาณ895ชั่วโมงก็ปัดเศษตีสัก900ชั่วโมงแล้วกันนะครับซึ่งใช้เงินนะครับไปประมาณ 4x นะครับแล้วก็เปิดไปประมาณ 64M นะครับผมประมาณนี้เลยนะฮะซึ่งต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่า ID เนี้ยเพื่อนๆแต่ก่อนน่าจะจำกันได้ว่าเป็น ID ซีรีส์นะครับแล้วผมอาจจะพูดวนหน่อยก็ขออภัยด้วยแล้วเป็น ID ที่คนที่รอดูซีรีส์กันแต่ก็ไม่ได้ทำแล้วเพราะว่าตอนนั้น ID ผม ID กัก ID หลักผมเนี่ยเล่นไม่ได้แล้วนะครับมีแค่ตัว VIP อย่างเดียวเลยก็เลยเล่นไม่ได้แล้วก็เลยต้องเล่น ID นี้แทนซึ่ง ID เนี้ยผมได้เล่นกันไปก่อนแล้วแล้วก็ทำกันไปก่อนแล้วพอสมควรแล้วแล้วก็เลยเอามาเป็น ID หลักนั่นเองนะครับก็คร่าวๆก็ได้เป็นประมาณนี้อย่าถามว่าทำไมถึงไม่ได้เล่น ID นั้นแล้วนะครับผมขออนุญาตไม่ตอบแล้วกันเพราะว่า
มันโหดร้ายมากเลย
เอาล่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มชม ID ตัวเองของตัวเองกันเลยดีกว่านะครับว่า ID ผมเนี่ยที่เล่นไปประมาณ895ชั่วโมงเนี่ยนะครับจะเก่งแค่ไหนคือเก่งในความสามารถของผมเองนะคือผมไม่ได้แข่งกับใครนะครับซึ่งคนอื่นอาจจะ20แซด30แซดอะไรอันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับผมไม่ได้ว่าอะไรนะครับแต่ผมแค่รีวิวนะครับว่าผมเนี่ยยังเล่นอยู่นะเรายังไม่ได้หายไปไหนจากเกม Anime Fighter นะแค่นั้นนะครับผมเอาล่ะนะครับสำหรับตอนนี้นะครับ ID ผมก็คือตรงดาร์แชมเบอร์เนี่ยผมยังไม่ได้เติมอะไรเลยนะครับเพราะว่า Robux มันแพงเนาะตอนนี้ก็ Robux ก็ถูกลงด้วยนะครับของในคลังนะครับก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับของในคลังบางทีอาจจะล้นหน่อยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับของในคลังบางอันนี่คือหมดตูดจริงๆนะฮะ จริงๆบางหินบางอันนะครับก็เป็นหินขยะนะครับที่ผมได้มาจากเพื่อนแล้วก็ซื้อมาด้วยนะครับแล้วก็เลยไม่ได้ใช้นะครับก็อาจจะเหลือๆหน่อยนะครับพวกแฟกอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นประมาณซื้อมาก็ไม่ได้ใช้บ้างนะครับเอามาเป็นขยะบ้างอย่างนี้บ้างนะครับอะไรอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็โทเค็นของผมมีอยู่ 2,600 เนาะก็คือตอนนั้นมันบั๊กด้วยก็เลยได้มานะฮะ แล้วก็ที่เปิดดาวอยู่ที่ 276E นะครับที่เหลือก็คือปกติแล้วนะไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับในตัวของคลังนะครับส่วนเงินมีอยู่ที่ 35x นะครับซึ่งผมไม่ได้ฟาร์มเลยโดยการคือเปิดจากอีเวนต์เอาคือเปิดน้ำยาใช้หนี้1วันแล้วก็เปิดให้มันขาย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 ทิ้งเอาแค่ตัวรับอย่างเดียวนั่นเองนะฮะก็เลยจะได้เงินมาประมาณนี้แต่ก็ช่วงหลังก็ไม่ได้ทำและทำอัปเดตนานแล้วนะครับสำหรับตัวของเงินเพราะว่าเงินมันในเกมนี้มันเฟ้อมากๆเลยนะครับอย่างที่เพื่อนๆว่ากันแล้วก็ตัว stat นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็คือสามารถใส่ได้8ตัวนะครับสุ่มได้12ตัวนะครับผมซึ่งผมยังไม่ผ่าน50นะฮะตอนนี้ ครับผมเล่นไป895ชั่วโมงตามที่เพื่อนที่บอกนะครับแล้วก็ตัวฟาร์มเงินนะครับก็มีประมาณนี้นะครับซึ่งผมไม่ได้ฟาร์มของซัมเมอร์นะครับเพราะว่าผมลืม on แต่เอาแบบโคนอย่างเดียวเลยก็เลยไม่ได้สนใจนะครับก็เสียดายมากๆอยู่เหมือนกันแต่ไม่เป็นไรครับ ได้เจ้าบุดานะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับที่มีนะแต่ก็แอบเสียดายนิดนึงนะครับที่ไม่ได้แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกนะฮะส่วนในทีมของผมนะครับก็จะเป็นทีมประมาณนี้เลยนะครับก็เดี๋ยวเปิดทีมหลักก่อนแล้วกันนะทีมหลักก็จะเป็นประมาณนี้ครับก็คือกดเป็น max เอาไว้นะก็จะมีตัวของ General นะครับประมาณ2คู่ด้วยกันนะครับคู่นี้นะเป็นตัวของในด่านเป็น ในด่านOverlord นะครับกับตัวของด่านล่าสุดก็คือด่าน โซอิเตอร์นะครับที่เหลือก็ทีมประมาณนี้เลยครับลูฟี่2ตัวอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ซากุยะยังไม่ได้หาเพิ่มเลยครับเพราะว่าไม่ได้เปิดเลยเนาะแล้วก็พวกของ Light Speed นะครับ buff ในคราวที่แล้วนะฮะที่ได้มา ก็ผมก็ได้ Light Speed มา4ตัวนะครับส่วนใหญ่ได้มาจากตัวรับเนาะเพราะว่าที่เกียรหาด้วยเพราะว่าตอนนั้นอ่ะผมลูฟี่นะครับผมได้ God มาก็เลยไม่อยากจะเปลี่ยน God เพราะว่า God เนี่ยเป็น ของที่มีค่าแล้วก็ดีที่สุดในเกมแล้วนะครับนอกจากซะว่าเราเนี่ยเอา Light Speed เพื่อเอามาแบบเอาเวลาคูณเวลาใน Time Chamber เฉยๆผมเอาแค่4ตัวก็พอแล้วครับที่เหลือก็เป็นแบบ time หมดแล้วฮะเห็นไหมว่า time ผมเกลื่อนมากเลยนะครับผมซึ่งในทีมนี้เนี่ยนะครับแบบถ้าสมมติว่าผมไม่ได้ใส่เป็นแบบไม่ได้ใส่เป็นแบบตัวของ General นะ ก็มันก็จะอยู่ที่ประมาณ 9.36Z นะครับก็ได้เป็นประมาณนี้นะแต่ถ้าเกิดว่าผมใส่เป็น ตัวของ Full Team นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว Full Team นะทำไมอยู่ที่ 9Z อ่ะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 12.3 ครับก็คือ DPT จริงๆของผมนะครับซึ่งอีติโกะนะครับยังไม่ออกด้วยนะอีติโกะที่เข้าไปเจาะรูนะครับอีกตัวหนึ่งเป็น Light Speed นะยังไม่ได้เจาะรูด้วยนะครับผมสำหรับตัวพวกนี้คือไม่ต้องมาสนใจนะเพราะว่าการเอาไว้เฉยๆนะครับเพราะว่าการแบบมันไม่รู้จะใส่ตัวอะไรไปแล้วนะครับเพราะว่ามันตันแล้วส่วนตัวละครพวกนี้นะครับส่วนพวก buff ลับนะครับ monster ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ บางตัวก็ไม่ได้ใช้บางตัวก็ใช้นะครับสำหรับตัวนี้คือได้มาฟรีๆนะครับก็คือว่าจะหา lucky ทั้งทีมนะครับสำหรับตัวของพวกนี้ครับที่ได้มานะ คือผมทำ lucky ของโอยาจิทั้งทีมเลยเห็นไหมฮะว่าทั้งทีมเลยนะ คือแบบหาทำมากแค่300-500 โลนะครับในการหาทั้งทีมแบบนี้นะครับ full team เลยนะแต่ก็จะเจาะรูไม่ได้นะเพราะว่าหินมันไม่มีหินด่าน summer ให้แล้วนะครับเพราะว่าไม่รู้จะหายังไงแล้วสำหรับตัวของหินด่าน summer นะก็ได้มาแค่ full team ก็คือ8ตัวเนาะนะครับเดี๋ยวค่อยไปหาจากพวกนี้แทนแล้วกันนะครับสำหรับตัวของแบบ lucky นะครับไม่ยากหินขยะมีเยอะอยู่นะครับสามารถหาได้สบายอยู่นะพวกแบบ part แบบ part คู่อย่างเงี้ยครับค่อยหาทีหลังเนาะส่วนทีม Dragonic นะครับก็จะเป็นทีมประมาณนี้เลยนะนี่ครับ375ทั้งทีมเลยนะครับเป็นประมาณนี้เลยนะสำหรับทีม Dragonic นะส่วนใหญ่ใส่แค่6ตัวนั่นแหละนะครับก็ตีซักใช้ตัวด่านโซเตอร์6ตัวก็ได้นะครับที่เหลือก็คือเข้าตู้เล่นๆเฉยๆกันว่างนะส่วนในทีมนี้ผมก็ได้มีตัวของลัคกี้โอยาจิก็คือท่านพ่อนะแล้วก็เป็นไทม์ลอร์ดอันนี้คือลบไปเลยไม่ได้ใช้แท้แล้วก็ส่วนในทีมเวลาซึ่งเวลาที่คูณในดันของผมเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณเนี้ยนะครับ 3.9 แล้วก็บวกตัวของ อันนี้เข้าไปหน่อยนะฮะไอตัวนี้ก็อาจอยู่ที่ประมาณ4นะครับอยู่ที่4เนาะไม่ได้เติม time ด้วยนะครับผมส่วนตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ทีมที่เหลือก็จะเป็นทีมหลักทีมอะไรปกติเลยนะครับสลับตัวในก็ได้เป็นประมาณนี้ละตัวในข้างเนี้ยอาจจะมีแบบ ไม่ได้ขายทิ้งนะครับเก็บเอาไว้เฉยๆครับแบบ จริงๆนะ เนี่ยครับทีมข้างในทีมจะเป็นประมาณนี้นะครับไม่รู้เอาไปทำอะไรเลยที่เกียจขายทิ้งด้วยครับเก็บไว้เป็นความทรงจำแล้วกันนะอาจจะดูรกๆหน่อยนะครับแล้วก็ไอเรื่อง skin เนี่ยคือผมไม่ได้สนใจพวก damage แบบแท้จริงเลยนะคือแบบใส่ตามความชอบนะครับ waifu ตัวไหนผมก็ใส่ตัวนั้นนะฮะใส่ส่วนใหญ่เน้นเป็นทีมผู้หญิงนะครับผม ก็ลูฟี่ที่ผมไม่เปลี่ยนเพราะว่า มันผมชอบด้วยครับสำหรับเกียร์4เราเก็บไว้แค่ตัวเดียวที่เหลือก็เปลี่ยนหมดเลยนะฮะแต่อีจิโกะผมก็อาจจะเปลี่ยนนะตัวเนี้ยอาจจะเปลี่ยนด้วยเพราะว่าไม่ค่อยชอบอีจิโกะแบบไอ้นี้เท่าไหร่นะแบบร่างนี้เท่าไหร่นะเพราะว่าเปลี่ยนแน่นอนมันไม่กลัวว่าเปลี่ยน skin แน่นอนฮะ รับประกันเลยนะครับเดี๋ยวก็เก็บไว้ประมาณ 2,600 โลนะครับเก็บไอเนี้ยเดี๋ยวผมจะเก็บอันนี้เอาไว้นะครับสำหรับ 2,600 โลนะ อันนี้นะครับเก็บเอาไว้สุ่มหาอีจิโกะพันลับนั่นเองครับว่าจะได้หรือเปล่านะสำหรับนี้ผมว่ามันต้องได้แหละนะครับ Time Lord ก็ได้ monster ก็ได้นะครับ <laughs> ในทีมนี้ก็เป็นประมาณนี้ครับก็ไม่มีอะไรมากครับก็มารีวิวให้ว่าเราเนี่ยยังไม่ได้หายไปไหนนะเรายังเล่นอยู่นะแล้วก็อาจจะกลับมาทำเกม Anime Fighter แบบเต็มตัวด้วยแล้วก็อาจจะลงคลิป Anime Fighter บ่อยๆด้วยนะครับถ้าเกิดใครที่อยากดูแล้วก็ใครที่อยากเล่นกันอยู่เนาะอาจจะเบื่อๆบ้างแหละนะครับผมสำหรับในตอนนี้นะครับ สุดท้ายนี้ผมเพื่อนๆนะครับเป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับทีมในวันนี้ถึงอาจจะกากไปหน่อยก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับใครที่อยากให้ผมทำซีรีส์ต่อนะก็คอมเมนต์กันหน่อยแล้วกันว่าอยากให้ทำต่อหรือเปล่านะครับจริงๆผมอาจจะไม่ได้มีเวลาเหมือนกับสมัยตอนปิดเทอมแล้วเพราะว่าตอนนี้ผมก็เปิดเทอมงานก็เยอะกิจกรรมก็เยอะนะครับก็อาจจะหาเวลาลงคลิปมาให้สัก 2-3 คลิปหรือว่าซีรีส์อย่างเงี้ยนะครับลงให้เพื่อนๆได้ดูกันแก้เหงาแก้เบื่อกันละกันนะครับก็คอมเมนต์กันหน่อยละกันนะถ้าเกิดใครที่ชื่นชอบในคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ให้ผมหน่อยแล้วก็อย่าลืมฝากติดตามให้ผมเป็นแสน sub ด้วยชื่นชอบจริงๆฝากกันหน่อยนะครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีผม ไซโยนาระจ้า